มันก็ยันไฟแตก
อุ่นได้แล้วครับ
ครับ นี่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มาบ้านน้องสาวเด้อนี่น้องสาวอยู่ข้างหลังเห็นบ่เออมื้อนี้มาเมืองไทยเด้อจ้ะน้องสาวเฮ็ดปลาเผาให้กินก็เลยว่า เออ มากินโซ่ให้พี่น้องปองปายเบิ่งก่อน ปลาเผา ตัวใหญ่ๆปลาอิหยังบุ
ตรงนี้ เทรนเนอร์นัดแล้ว
เอามาโจะกันเลยเนาะปลาเผาตัวใหญ่ๆข้างหลังก็สิเสียงดังแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องคิดมากเนาะกันเองเฮา <laughs> ง่ายๆเสียงมอเตอร์ไซค์ล่ะแล่นผ่านหน้าบ้านไปหลังคา ทางบ้านเพิ่น ปลาเผาแบบเมนูบ้านๆเฮาเนาะง่ายๆ คลิปเราจะเป็นคลิปเรียวๆแล้วเราไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้น <laughs> ถ้าคลิปดีเราก็ลงถ้าคลิปไม่ดีเราก็ไม่ลงนะจ๊ะ กินปลาเผาก่อน น้ำจิ้มน้องสาวก็เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ดีบ่โอ้ยมีน้องที่ดี ฝากไปติดตามช่องอันน้องในเด้อพากินพาเที่ยวไปกับแม่เดี๋ยวเราจะลงไว้ข้างล่างให้ โอ้ เอา เนี่ยผักอีหยังบ่ฮู้โลด แซ่บแห้งน้ำจิ้ม ผักกรอบๆดี ผู้ใดฮู้ว่าผักอีหยังนี่พี่น้องนั่นผักติ้ววะ มันสิออกส้มๆนิดหน่อย ส้มๆฝาดๆ น้ำจิ้มมีสองน้ำจิ้มเด้อพี่น้องนะ อันนี้น้ำจิ้มบ่เผ็ดอันนี้นะสิเป็นน้ำจิ้มเผ็ดสามรส เดี๋ยวเราจะผสมร่วมกัน แล้วใส่ปลาลงไปเนาะ เมี่ยงปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำจิ้มถั่ว เดี๋ยวใส่ช้อนนี่ได้บ่วะขออนุญาตใส่ช้อน ใหม่เด้อ เดี๋ยวไปตักใหม่ นี่ใส่น้ำจิ้มลงไป
แน่ใจเหรอ
<laughs> น้องสาวว่าแน่ใจติ ว่าแน่ใจแล้วเนาะก็ผักซี่หมดตินี่ เอาพี่น้องคำใหญ่ๆ สุดยอดพี่น้อง ครับ ผักติ้วพี่น้อง โอ้แซ่บว่ะ
นานๆทีแกจะมาเหมือนกัน
ไม่ได้กินโดนแล้วเด้อ มาเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยมาอยู่ได้เดือนนึง มาเที่ยวปีละเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาคือเก่าล่ะ อิหยังก็แพงทุกอย่างล่ะพี่น้อง ปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง พุ่นน่ะเนื้อนะ คักๆ พุ่น อย่าอิจฉากันเด้อ ผู้ใดอยู่ทางพุ่น <laughs> หาเอาปลาทะเลเอาเนาะ บ่มีปลาน้ำจืดก็เอาปลาทะเลไปโลด อยู่ญี่ปุ่นมันหากินยากเนาะ ปลาน้ำจืด ว่าสั่งก็ได้ สั่งเพิ่น จ้ะ ราดน้ำจิ้มสองอย่าง จัดไปพี่น้อง คำใหญ่ๆ มาแซ่บแท้ล่ะ โอ้ น้องเฮ็ดแซ่บแฮง ผักหลายๆ พี่น้อง ครับ ข้อยสิห่ออันนี้เด้อ ใส่ขนมจีนนำเด้อ บัดนี้สูตรใหม่ เอาปลาลงไปเนาะ นี่ ปลา น้ำจิ้มนี่ผสมหยังแน่ล่ะ บอกเพิ่นแน่
ซอสพริก
ซอสพริกเด้อพี่น้อง ซอสพริก
น้ำจิ้มไก่ แล้วก็บักถั่ว
น้ำจิ้มไก่ บักถั่วเด้อพี่น้อง เอาไปค่ะ คันไปเฮ็ดสูตรนี้ แซ่บอีหลี ลองไปเฮ็ดเบิ่งสูตรนี้
มันน่าสิคล้ายๆ รสชาติน้ำจิ้มหมูกระทะของลาว
เออ ว่าอยู่มันเป็น เบิ่งพี่น้อง มันโคตรเข้มข้นอีหลีเด้ มันเหนียวแบบเข้มข้นมาก คันผู้ใดบ่มักน้ำจิ้มสูตรนี้ ผู้นั้นก็ไปเฮ็ดอัน เป็นอันน้ำจิ้มสามรสก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าสูตรนี้สำหรับคนบ่กินเผ็ดพร้อม เด็กน้อยก็น่าสิกินได้จักหน่อย เด็กน้อยแบบว่าใหญ่แล้วนะ สัก 10 ปีจั่งซี้นะ กินได้อยู่ มันบ่เผ็ดหลาย โอ้ยพี่น้อง แซ่บแซ่บ จัดไป
ยังไม่ตอบ
แซ่บอีหลีน้ำจิ้มสูตรเนี่ย เดี๋ยวข้อยสิลงสูตรไว้ให้เด้อ คันผู้ใดอยากได้สูตร เพราะว่ามันแซ่บอีหลี เอาพี่น้อง <coughs> จำนี่ล่ะ พอเป็นพิธี น้องสาวก็อยากกินนำ น้องเขยก็นั่งอยู่ข้างๆ นี่ล่ะ เดี๋ยวกินกับครอบครัวกันเด้อจ้ะ จ้า ขอบคุณหลายๆ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ